พบกับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีของโรงกษาปณ์สิทธิการ เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ขอเชิญชวนประชาชนร่วมงานภายในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กันยายนนี้ ณ โรงกษาปณ์รังสิต พบกับกิจกรรมต่างๆ ภายในงานอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงเงินตราโบราณและเหรียญหายาก การสาธิตกระบวนการผลิตเหรียญและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ กิจกรรมการเสวนาโดยผู้ทรงคุณวุฒิในวงการเหรียญของเมืองไทย บริการตรวจเช็คเงินตราโบราณและเหรียญหายาก จำหน่ายและจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกและเหรียญที่ระลึกในวาระสำคัญต่างๆ ชมศูนย์การเรียนรู้วิวัฒนาการการผลิตเหรียญกษาปณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ การแสดงบนเวทีและกิจกรรมถามตอบชิงรางวัล ตลาดนัดเหรียญและของสะสม เมื่อลงทะเบียนเข้าร่วมงาน รับฟรีถุงผ้า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์สิทธิการ และเมื่อเข้าร่วมกิจกรรมภายในงาน รับฟรีเหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์ไทย แล้วพบกันในงานนะคะ